รางวัล มายามหาชน MJ 1 ฟรีนสโลชา จันกิมฮะ MJ 2 เจฟซาเตอร์ MJ 3 โบเมลดา สุศรี MJ 4 นุนิว ชวรินทร์ เพิดพิริยะวงศ์ MJ 5 อิงฟ้า วราหะ MJ 6 บิวกิน พุทธิพงศ์อสรัตนกุล MJ 7 ณเดชน์ คูกิมิยะ MJ 8 วิน เมธาวิน โอภาสเอี่ยมขจร MJ 9 พีพีกฤษอำนวยเดชกร MJ 10 ลิงหลิง สิริลักษณ์คอง ร่วมโหวตร่วมเชียร์ดาราศิลปินที่คุณชื่นชอบผ่าน 3 ช่องทาง โหวตผ่าน SMS ด้วยการพิมพ์รหัสศิลปิน และส่งข้อความผ่านระบบ SMS มาที่หมายเลข 4689988 โหวต 1 คะแนน ครั้งละ 6 บาท หมายเลข 4689666 โหวต 10 คะแนน ครั้งละ 60 บาท โหวตได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง โหวตผ่านคูปอง Big Vote โดยการเขียนรหัสศิลปินที่คุณชื่นชอบลงบนคูปอง แล้วส่งกลับมาที่กองบรรณาธิการ mayatv คูปอง Big Vote 1 ใบ โหวตได้ 50 คะแนน วิธีการสั่งซื้อสามารถสั่งได้ที่ทาง ID Line โหวตผ่านระบบ ONLINE www.maya-channel.com สามารถโหวตได้ทั่วโลกตลอด 24 ชั่วโมง โหวตได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง โหวตพร้อมกันทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึงวันที่ 30 กันยายน 2568 นี้